นอกจากช่วยเหลือเด็กๆแล้วพี่ปานยังเดินสายบุญอยู่
ก
ไปธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
็ ก็ทำไปตามเหตุอะค่ะทำทำไปตามเท่าที่เราทำได้ไม่ถึงขนาดกับว่าต้องแบบสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับ ครับ อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆงานเพลงก็ยังทำเพลงธรรมะกันอยู่ค่ะเพราะว่ายังไงปีนี้ก็ยังหลวงปู่หลวงปู่มั่นเป็นหลัก
แต่งานเพลงก็ไม่ทิ้งยัง ครับอืม
อ
ค่ะ
ครับอืมื
ม
เป็นไงครับรวมตัวแต่ละครั้ง
โอเคนะ อืม
ก็
การร้องเพลงเห็นเพิ่งไปรวมตัวกันด้วยอืม
อ๋ออันนั้นเป็น เป็นงานชิ้นหนึ่งค่ะ ที่น่าจะได้ดูเดือนตุลาคมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่เป็นงานรวมใจของบุคคลบุคคลหนึ่งที่เป็น
อืม อา
ที่ต้องเรียกว่าเป็น เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับ
อา
อืม
ประเทศไทยเราอย่างเงี้ยค่ะก็
อา
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคงจะได้ดูกัน
อืมอย่างก่อนหน้านี้เห็นโพสต์อัลอัลบัมแรกของตัวเองครบ
อือ ๆ ๆ
<laughs> ทีบิวยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบปี ยี่สิบ
เออ
ใช่ยี่สิบปี
ปีอ่า
ยี่สิบเอ็ด
อา
กรกฎาคมค่ะ
อาเป็นไงครับโอ้โฮ
เป็นไงคะมัน
แป๊บเดียวเนาะ
คิดถึง
พาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เออ
แป๊บเดียวเองมาทีบิวกันตอนโควิดพอดีก็ดีเหมือนกันอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าโอ้
อืม
ยี่สิบ ปีมันก็ มันก็ไม่ได้นานนะสำหรับชีวิต
อา
อืม
คนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆแล้วมันก็ถ้าดูเลขว่า ยี่สิบ ปี ถ้าเราคิดไปว่าสมมติว่าอีกสิบข้างหน้าเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้อีกตั้ง ยี่สิบ ปี
อืม
แต่พอเราผ่านจากวันนั้นมาถึงวันนี้เฮ้ยมันแค่
อืม
ยี่สิบ ปีนี่ ยี่สิบ ปีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับพี่กลับรู้สึกว่ามันเร็วมาก
เออๆ มันย้อนกลับมาคิดไหมครับ จากวันที่เราเริ่มต้นทำวันนั้นน่ะ
อืมมัน
เราคาดหวังกับมันจนถึงวันนี้ได้ยังไง
เหอะ จริงๆแล้วคาดเราตอนแรกอะตอนนั้นอะทำอะคิดว่าอัลบั้มเดียวก็คงไปแล้วล่ะ
ครับอา
พอแล้ว <chuckles>
กะว่าเออเดี๋ยวมาออกเขาให้โอกาสเราออกเราก็ออกอะไรเงี้ยเอออัลบั้มนึงเออก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะใจอะเป็นคนเบื้องหลัง
เออ อือๆๆค่ะ
ชอบทำงานเบื้องหลัง
อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะหนังเหนียวมาถึงตรงนี้เหมือนกัน
อา
<laughs> กะว่าชุดเดียวก็คงไปแล้วอย่างเงี้ย
เอ
แต่
นะคะ
อๆที่ผ่านมา
คว้ารางวัลได้เยอะเหมือนกันนะพี่ปานที่ผ่านมา
ก็ต้องขอบพระคุณ
เออ
<laughs> ขอบคุณที่เห็นค่า
อืมๆ
คิดถึงไหมครับอยากจะหวนกลับไปจับไมค์ร้องเพลงสไตล์ของปานธนพรที่ดุดันแบบเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเหมือนเดิม
มันจะพูดอย่างนั้นก็ลำบากตรงที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์นะคะ มันเป็นเรื่องของใจก่อนว่า
ครับ
มันบางทีมันมันทำมาตรงนั้นน่ะมันอิ่มพอสมควรแล้วล่ะ
เต็มอิ่ม
อา
เพราะว่าไอ้ตอนที่เราทำตอนนั้นน่ะโหมันเยอะมากนะ
อืมๆ
<laughs> มันเยอะมากแล้วเราก็ใช้แรงให้ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยพอวันนี้
อา อา อา
อืมๆ
พอใช้ให้ร้องอีกเราก็จะรู้สึกว่าเราจำความเหนื่อยของมันได้
ครับ
เราจำเราจำใจตอนนั้นของเราได้อยู่ว่ามันโอ้มันให้ไปจนหมดแล้วมันเหมือนเราไม่ได้ค่อยติดค้างอะไร
เออ เออๆ
ซึ่งวันนี้จะมีหรือไม่มีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่สาระสำคัญนะแต่มันพี่ว่า
อา อืม
อืม
สำคัญว่าไอ้ข้างหน้าต่อไปชีวิตที่เหลือเราดีกว่า เราจะทำอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
อันนี้ต่างหากที่เรารู้สึกว่า
ใช้คำว่าวะ
เราต้องคิด
ใช้คำว่าวางมือได้เลยไหมคะ?
ก็วางได้นะ วางคิดวางวางได้ใช้คำวันนั้นก็ได้เลยนะ
อืม
เพราะเพราะว่าต้องรักษาเส้นเสียงตัวเองไว้ดด้วยไหมครับเพราะว่ามันค่อนข้างหนักมากกับที่ผ่านมาครับพี่
เออแอบ
ใช่
ปาน
คือตอนนี้ทุกคนมันก็อยู่ในวัยเสื่อม
อา
เราเองก็จะวัยเสื่อม
เออ
เราจะสี่สิบห้าแล้วเนี่ย
ครับ
เส้นเสียงเนี่ยมันก็จะเสื่อมตาม มันก็เป็นกล้าม
เออ
อืม
เนื้อเนาะมันก็จะ
เออ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ร้องทุกวันแบบเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนมันเสื่อมตาม หลังๆยิ่งไปร้องเพลงธรรมะ
เออ
ซึ่งเราก็ใช้อีกช่องหนึ่งเนี่ย บางทีมันก็เปลี่ยนแปลง กล้ามเนื้อก็จะจำไปอีก
อา
เอ
แบบหนึ่งเหมือนกัน
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อๆๆมันมัน
อย่างงี้พี่ปานดูแลตัวเองยังไง ครับเรื่องเส้น
อืม
อืมไม่เลยค่ะปกติใช้ชีวิตปกติมากพี่
เสียงนะครับ อืม
อืม
ไม่ค่อยได้ถนอมอะไรกับเขามากนัก
อา
อืม
แต่ว่าก็ใช้ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ให้มันให้มันชิน
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องไปถนอมให้ว่าต้องน้ำอุ่นต้องอะไรไม่เอาไปสร้างเงื่อนไขให้
อืมๆ
อืม
มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันเคยตัว
อา
อืม เป็นเพราะมันเคยมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยไหมครับพี่ปาน
เคยเคยใช่เพราะมันเคยมีปัญหาเพราะนักร้องทุกคนนะคะเวลาที่ใช้มากไปก็แน่นอนมันตึงมันบวมมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเส้นเสียงคนเรามันบางใช่ไหม
ยังไง อืม อืม อืม
ทุกคนมีปัญหาหมดทุกคนมักจะโดนสเตียรอยด์ทุกคนมักจะโดนฉีดเข้าเส้นไม่ไม่อะไรก็มันก็จะต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแอบเสียดายคำว่าตำนานไหมคะ?
ไม่นะพี่ไม่เสียดายว่าพี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่เป็นตำนานสักเท่าไหร่อะค่ะคือก็คิดว่าก็แค่เป็นนักร้องคนหนึ่งที่เราก็เคยเคยมีผลงานอย่างต่อเนื่องมา
อืม
อืม
ซึ่งวันหนึ่งมันถึงเวลาเนี่ยทุกคนมันก็ต้องลงความเสื่อมหมดเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
อืม โอ
งานของพี่ปานนั้นเป็นไงครับช่วงนี้
งานเหรอคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ยังมีงานที่ยังไลฟ์บัวลอยทีมเวิร์กอยู่เพราะว่า
ครับ ครับ
อืม
หาเงินช่วยเด็กชนบทอยู่สอง
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนอะนะคะก็ยังหาข้าวกลางวันให้เด็กซึ่งก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวจะปิดโครงการสักเดือนตุลาเราก็ไลฟ์
อืม อืม
อืม
กันอาทิตย์ละครั้งเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปเดือนละหน
อืม
อืม
นะคะแล้วก็อย่างเที่ยวนี้เราก็จะทำให้โรงเรียนบ่อแก้วเพราะว่าเอ่อเด็กๆมาโรงเรียนลำบากเพราะไกล
อืม ค่ะ
อืม
มากก็เขาก็
ค่ะ
อา
จะเขาไม่ขออะไรมากเขาขอข้าวสารแล้วเขาก็ขอจักรยาน
อ
เพราะเขา
อืม
า
ไกลมาก
พอ พอเราเริ่มทำอะค่ะ
ๆอา
มันมีโรงเรียนที่ติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับพี่ปาน?
โอ้พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าตรงแอดมินเขาเป็นยังไงแต่ตอนนี้เรารู้แต่ว่าเราช่วยได้เราช่วยได้อยู่สองโรงเรียนที่อยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ภายใต้การดูแลของหลวงพ่อเราอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับอย่างงี้พี่ปานมีแบบเลือกยังไงครับแต่ละปีว่าจะ
อ๋อโอ้ คัดเลือกยังไง
ไปที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมน่าจะมาจากทางหลวงพ่อด้วยอะค่ะ
เขาเป็นคน
ครับ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะว่าท่าน
เลือก
ครับ
ก็คงดูตามความเหมาะสมว่า
อืม
ครับ
เอ่อในจุดที่ท่านดูแลอยู่อะมีตรงไหนบ้างที่ขาดแคลนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะหลักๆที่เห็นชัดๆตอนเนี้ยก็มีสองที่นี้แหละ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เป็นเรื่อง
อืม
อืม
ข้าวกลางวันกับกับอย่างที่บอกอะค่ะข้าวข้าวกลางวันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ทั้งคู่
อา
อืม
แล้วก็จักรยานนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับอีกโรงเรียนหนึ่งเพราะว่ามันไกลปืนเที่ยงเด็กมาโรงเรียนทีก็ก็
อืม
อืม
ลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยมันหลายกิโล
อืม
อืม
งบ งบ งบสูงไหมครับพี่ปาง แต่ละที่ที่เรา
จักรยานเห็นเขาบอกมาว่าเขาคันละสองพันแปดร้อยล่าสุดก็มีคนทำมาประมาณสี่ห้าคันแล้วอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ๆ
อืม
ไม่ต้องอะไรมากขอข้าวสารซึ่งเราอ่ะก็จะให้ direct ตรงไปกับโรงกับกับโรงเรียนเลย
ค่ะ
คือให้บัญชีของโรงเรียนไปเลยไม่เราไม่
อืม
ตรงเลย
เกี่ยวเราแค่เราแค่ไลฟ์ให้
อา
แต่ถ้าเกิดอยากทำก็โอนไปที่นี่เลยอะไร
อืม อ
อา
เงี้ยหรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็สะดวกตรงที่ว่าเขาไม่ขอบริจาคเงินแต่
าๆ อืม
อา
เขาจะขอไปหาข้าวในพื้นที่แล้วเราไปจ่ายเงินแล้วให้เอาข้าวไปส่งโรงเรียนอย่าง
อืม
อ
เงี้ยก็มี
อือฮึ เป็นไงครับทุกครั้งที่ไปทำพี่ปานเห็นบรรยากาศน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
า ได้รับของที่เรา
ได้รับของอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เรายังไม่เห็นนะเพราะว่าตัวเราเองเราไลฟ์อย่างเดียวเราไลฟ์
อืม อืม ค่ะ
อืมครับอืมครับ
ช่วยอย่างเดียวแต่เรายังไม่เห็น feedback แต่เรารู้แต่ว่าเรา
อืม
อืม
รู้แต่ว่าผอเนี่ยผอของเขาเนี่ยก็จะคอยติดต่อหลวงพ่อ
ครับ ครับ
อืม
ทุกนั่งดูไลฟ์เขาก็นั่งน้ำตาไหลเพราะว่าเขารู้สึกว่า
อืม
อืม
เออขอเขาขอบคุณที่แบบช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ละครั้งคนบริจาคเข้ามาเยอะไหมครับ
ไม่มากหรอกค่ะ
ครับ
ไม่มากแต่ว่าเราจะค่อยๆเก็บเราเราเราเลย
ค่ะ
อา
ต้องทำเป็นโครงการระยะยาว เพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงโควิดทุกคนลำบากหมดเลยใช่ไหมคะ การที่เราจะปันเงินมาให้คนอื่น เราก็ต้องอยู่ในฐานะที่ที่ที่เหลือ
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้ทุกคนแค่แบบคนละเล็กคนละน้อยแล้วรวมเป็นก้อนโตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พี่ปานควักกระเป๋าบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะไม่มีบ้างแล้วลงแรงแล้วลงเงินนิดหน่อย
ค่ะ เออ
ค่ะ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ